นะจ๊ะ ได้หนึ่งป่นพอดี เอาไปป่นนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ออกมาทุ่งนานะจ๊ะ ก็ เจอเห็ดปวกอีกแล้วนะทุกคน มาเก็บเห็ดกันจ้า ว้าบ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่น ว้าว มีตรงไหนอีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ข้างจอมปลวกนะจ๊ะ โอ้ยมีอีกสามดอก เออเมื่อวานก็มาแต่ไม่เจอสามดอกสี่ดอกก็นี่ นี่ แถมแถมแถม ว้าว ฤดูกาลนี้ปวกตาบอย่างเดียว ปั๊บ อีกดอกนึงอึ๊บโอ้ย มางามแท้เนาะงามงาม นี่นะจ๊ะ ได้หนึ่งป่นพอดี เอาไปป่นนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้บนคันนาของเรานะคะ บนคันนา แต่ว่ามีจอมปลวก นี่ นี่ มีดอกดอกนี้ มีอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่า เหี่ยว นี่ อันนี้ออกแต่เมื่อไหร่มันโอ้ยมีกิ้งกือแล้วให้กิ้งกือกินกันเนาะ ตกใจหมด กิ้งกือ ก็ได้ปวกตาบไปป่นแล้วนะจ๊ะมานาคุ้มค่ามากเลยวันนี้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ